ปกติมีสองรอบสามรอบอีกคันนึงแต่ไม่ได้มาติดธุระ
อ๋อ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้หน่อยนะครับ สองระบบ แต่ว่าพิเศษคือว่าท่อนะครับนี่ ท่อทำเองนะครับ ท่อแฝด เห็นว่าคันหนึ่งมีมีสามด้วยนะครับ
ใช่ครับมีสามรอบคันหนึ่งสามรอบ
สามท่อ อ๋อ อ๋อสามลอกสามลูกเตะ
สามรอบ ใช่ครับสามเตะ
แล้วอันนี้ทำไมไม่เห็นยาวเหมือนเขาอะ
คือมัน ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำจะทำไหม
อ่า
ทำอยู่เออ
ทำทีหลัง กำลังกำลังทำ
เออ โอ้ โอ้อย่างจิกเลยนะครับ เอา ไอ้ <laughs> สุดยอด เดินหน่อย อือหือ เดี๋ยวผมจะให้ดูแนวทาง เอาไอดี ไอเสียอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นี่ เดินมานี่ปึ๊บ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 หักคอไปนู่น ลงไปนู่น นี่ แล้วก็ขึ้น ถ่ายดูได้ไหมเนี่ย
ได้นะครับ
ถ่ายดูได้ปะ
ได้ครับได้
ไม่หวงนะ
ไม่ห่วง
<laughs> ทำขายปะ
ทำด้วยครับ
ทำขายด้วย
แต่ต้องเอารถมาเทียบเพราะรถแต่ละคันอ่ะคือโครงมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ช่วงบางโคลนนะครับคือมันจะไม่เท่ากัน
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบผมคิดว่าจะทำแต่ต้องไปแก้บางโคลนกันเอาเอง
อ๋อ
แต่ก็จะทำโครงประมาณนี้แหละ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องเขาไปซื้อใส่เนี่ยใส่ได้
ใส่ได้ครับ
ถ้าไม่มีบางโคนที่ใส่ได้เลย
ใช่ได้เลยครับอันนี้คือผมต้องเว้าบางโคลนหลบ
เออ มันต้องเว้าอย่างอันนี้นะครับ นี่ แฝด <laughs> ถ้าขายประมาณประมาณกี่พันเนี่ย
ตัวนี้อยู่สี่พันครับ
สี่พัน
ครับ
สี่พันพอดี
สี่พันถ้วนเลย
จัดส่งได้ปะ
จัดส่งได้
จัดส่งได้ โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ เอาเบอร์โทรได้ไหมเนี่ย
ก็
เบอร์เบอร์เบอร์โทรอันไหนครับ
นี่ครับ
มีมีนำบัตรอ๋อ
นี่
นี่ละช่างตะ
ครับ
หัวถนน ศูนย์หกสอง สองห้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งสาม สุดยอด
พอดีวันนี้ลืมเอาสติกเกอร์มาเดี๋ยวขากลับพี่ผ่านหัวถนนเอาบ้าง
อ่าอ่าได้ครับ เดี๋ยว เอ้ย ช่างตะ <laughs> นึกนึกว่าแต่ตะบางละกำไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
<laughs> คันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
คันนั้นก็ได้ทำอ๋อ
ทางนั้นก็ทำท่อข้างของข้างหน้า
ออกหน้า
ใช่
ถ้าออกหน้าเท่าไหร่
ออกหน้าอยู่พันแปดครับ
พันแปดยังไม่รวมส่ง
ยังไม่รวมส่ง
อันนี้สี่พันก็ยังไม่รวมส่ง
อันนี้สี่พันยังไม่รวมส่ง
อ๋อ อ่านี่นะครับผม สวยมาก <laughs> เดี๋ยวไปดูคันนี้หน่อย สวัสดีครับ <laughs> โอ้สะพานจระเข้ ไม่ใช่กาหมา <laughs> นี่นะครับ ออกหน้า แล้วแต่คนชอบนะครับ ออกหน้าเท่าไหร่นะพี่ ท่อออกหน้านะใบใบเท่าไหร่นะ
พันเจ็ด
พันเจ็ด
พันเจ็ดห้าสิบ
อ๋อพันเจ็ดห้าสิบ ช่างต๊ะหัวถนน อ๋อ ใหม่จังเลยโครงอ่ะพี่โครงโครงซื้อมานานยังครับ
เพิ่งได้ยังไม่ได้ สามเดือนเลย
เหรอเดี๋ยวนี้มันแกะกล่องมันก็มีเหรอ
แกะกล่องมี
เท่าเท่าไหร่พี่โครงอ่ะนะ
สามหมื่นพร้อมยางเลยสามหมื่นเจ็ด
พร้อมยางนี่นะ
กระทะด้วยสามหมื่นเจ็ด
กระทะ ลุงทิพย์ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่เอายางก็ประมาณสามหมื่น
ใช่สามหมื่น
สามหมื่นน้อยๆ โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าลุงเพชรยังมี ยังมีแกะกล่องนะครับไปเลย เอ้ย สัตว์สี่ร้อยห้าสิบห้านะพัส เอ้ย โอ้หกล้อก็สวยไม่เบานะครับ หกล้อไม่ค่อยมีเลยนะครับมีรู้สึกว่าจะแค่คันเดียว เดี๋ยวไปดูอีกคัน ไปไหนละ ไอ้ ร้อยสิบห้า อันนี้ก็ออกหน้านะครับ โอ้ยางปืนใหญ่คู่นะครับ สุดยอดเจ้านี้เอาไปเลยนะครับเรื่อง ความ นุ่มนวลนะครับแล้วก็ ความถึกทนใช้ได้นานนะครับยางปืนใหญ่คู่พิสันก็ใช้อยู่นะครับใช้ดีมาก กำลังมาใส่ดินกันนะครับ อ๋อ อะไรอะไรก็กู <laughs> เชมากน้อง <laughs> ไอ้ ลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ต้องใส่ ล็อต แรกๆหรือเปล่าหรือว่าเขามาซื้อยางเอาแถวบ้านนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้หน่อยโอ้โหอันนี้ทันเดอร์ สวัสดีครับป๋า <laughs> ลุงเพชรแหลมสิงห์อีกแล้ว สุดยอดมาก โอ้แรปติ๊กเกอร์เอานะครับ <laughs> นี่อีกนะครับ ซันเดอร์ร้อยห้าสิบห้า <laughs> อันนี้ก็ออกหน้านะครับท่อคันนี้ สวัสดีครับ <laughs> โอ้อันนี้ท่อ สวัสดีครับพี่ <laughs> คันนี้ยังไม่ได้ทำท่อเลยเพิ่งแกะกล่องมา
ครับยังไม่ทำครับเพิ่งแกะกล่องมาครับ
ได้กี่วันแล้วเนี่ย
สามวันเองครับ
สามวัน โอ้โห ได้สามวันนะครับ อินโด คันนี้ สามระบบ โอ้ <laughs> มี สี่ครึ่ง
แล้วก็ห้าครึ่งถึงเจ็ด
สี่ สี่ครึ่งปั่น
สิบ
ปั่นสิบ
ครึ่งปั่นเจ็ด
สิบไอสี่ครึ่งปั่นเจ็ด
แล้วก็ห้าครึ่งปั่นเจ็ด
แล้วก็ห้าครึ่งปั่นเจ็ด โอ้ สามระบบเลยนะครับ โอ้ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับ แล้วเข้าเข้ายังไงพี่
อันนี้เป็นเกียร์เข้าเกียร์ตามนี้เลยครับ เป็นตารางเกียร์เลย
อ๋อ อ่ะพี่พี่ขยับแล้ว อ๋อ นี่มีเกียร์บอกเลย
ครับผม
โอ้นี่เบรกเบรก
อันไปย้ายแล้วครับย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ เบรกไว้ตรงเกียร์
ครับผม
สุดยอด ครับพี่เดิน <laughs> นี่ สามระบบ <laughs> เข้าเกียร์แล้วไม่สับสนแน่นอนเพราะว่ามีเกียร์บอก
ครับผม
หนึ่งสองสามนะครับสามสามเกียร์เดินหน้า
ครับ
เฮ้ย
ครับไอ้หกเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังครับ
หก หก หกเกียร์เดินหน้าเนาะ หกเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลัง โอ้แรงมากนะครับคันนี้ <laughs> เดี๋ยวคาดว่าจะทำท่อนั้นไม่เร็วๆนี่แหละเนาะ
ครับ ท่อเก่ามันก็มีครับแต่ว่ามันอยู่กับเครื่องเก่ายังไม่ได้ถอด
อ๋อ โอเคครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย
ครับ
<laughs> ปบ นี่รถของเสียนายนะครับ อี ที ถามว่า อี ที แบบนี้ก็ท่อซิ่งนะครับนี่ ระบบเบรกน้ำมันนะครับทุกคัน โอ้อันนี้ท่อซิ่งเลยนะครับอันนี้สูตรลั่น โอ้กินช้างด้วยนะครับ <laughs> โอ้น่าจะหมดแล้วนะครับ อันนั้นก็รอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ